สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาดูผลออกวันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบเอ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กับแนวทางฮานอยนะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วนะครับ มาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับ จากศูนย์ถึงเก้า ก็คัดได้เลยอยู่แค่สองตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับ ย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับก็มาดูผลออกนะครับ วัน ที่ ยี่สิบหก ฮานอยพิเศษ วันนี้ใครเอาแต้มรวมไปวิ่งไปลูดนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดเนาะก็ถือว่าเข้านะครับ เข้าที่กาชาดเนาะ กิจน่าจะหลุดนะครับ กิจหลุดนะ นะครับ กิจเข้านะครับ กิจเข้าที่ห้าเก้า เก้าเนาะ เก้าผมไม่ได้เช็คผมลืมดู นะครับ กิจเข้านะครับห้าเก้าเข้าเลขเก้าใครนำเก้าไปวิ่งไปโลดนะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนกาไม่แน่ <coughs> ส่วน กาไม่แน่ใจว่าเข้าหรือเปล่าผมไม่ได้ดูข้อมูลเลยนะครับเมื่อกี้เอามาแต่เฉพาะกิจฮานอยเฉพาะกิจ นะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับวิ่งโลดนะครับ ส่วนฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษก็ วันนี้ผลออกหนึ่งหนึ่งเก้าสี่เก้า เน้นที่ศูนย์ไม่มาเนาะมาที่ตัวที่ไม่ได้เน้นก็คือเลขเก้านะครับ ใครนำเก้าไปวิ่งไปลูดนะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับ มาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะหนึ่งเก้ากับสี่เก้านะครับ ส่วนตัวเจาะตัวเจาะก็ ผมเน้นที่เลขศูนย์เนาะ ก็ได้ศูนย์หกศูนย์สามนะครับ ไม่เข้าไปเข้าตัวที่ไม่ได้เน้นก็คือเก้าสี่นะครับ เจาะที่เก้าสี่ตัวกลับนะครับ สี่เก้าเก้าสี่ สำหรับแนวทางสี่ตัวนะครับสี่ชุดนะครับ ครับเรามาดูฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติออกหกหกสี่ สี่เจ็ด หกหกสี่ สี่เจ็ด นะครับ ก็เข้าตัวไม่เน้นเหมือนกัน ผมให้แปด แปดสี่มันออกเจ็ดสี่เนาะ สี่เจ็ดนะครับ ก็ปิดไปแต้มหนึ่ง นะครับ ส่วนตัวที่ผมไม่ได้จับเนาะเลขเก้านะครับ ไม่ได้จับเลขเก้า จับเลขเก้านะครับ แต่ว่าเก้า ระวังเป็นหกมาจริงๆด้วยนะครับ ผมจับให้เก้าสี่เห็นไหมครับตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับเก้าสี่ให้ระวังเลขหก ก็หกสี่ถ้าจับเต็มก็หกสามหกสี่เห็นไหม หกสามกับหกสี่เพิ่มตัวมาก็จะเป็นหกชุด มันเข้าที่เลขหกเนี่ยตัวนี้ เข้าที่หกสี่ ซึ่งตัวประกบของผมก็สามกับสี่ไง นะครับ ก็ถือว่าถ้าใครจับหมดแบบนี้นะครับก็ถือว่าเข้านะครับ น้องไปเข้าตัวนี้นะครับ หกสี่ แต่แต่ว่าจะเล่นตามนี้เลยนำไปใช้แบบนี้เลยก็ถือว่าเข้าเก้าสี่อย่างเดียวไม่ ไม่ ไม่ไม่เข้านะครับ ก็มาดู วี ไอ พี เนาะ วี ไอ พี วันนี้ใครได้ปังมากเลยนะครับ วิ่งลูดนะครับผมให้ที่หกใครนำหกไปวิ่งไปลูดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับเข้าที่หกแปด หกแปด ส่วน ตัวเจาะตัวเจาะไม่เข้านะครับมันเข้าหกศูนย์แต่ไปอยู่ข้างหน้า เราไปอยู่ตำแหน่งข้างหน้านะครับแต่ตัวที่เข้าคือตัวสามตัวนี้ ผมให้ที่แปดหกศูนย์นะครับมันออกศูนย์หกแปดนะครับ ก็ถือว่าเข้าตัวกลับนะครับสามตัวนะครับ ส่วนชุดส่วนแต้มรวมสามนอยเรามาดูกันว่าสามนอยเข้าหรือเปล่า สามนอยดูที่ฮานอยพิเศษนะครับพิเศษเข้าที่เลขเก้านะครับมาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับเก้า ส่วนปกตินะครับปกติใครนำหกไปวิ่งไปรูดนะครับตัวเน้นก็เข้านะครับเข้าหก นะครับเข้าที่หก ส่วน วี ไอ พี วี ไอ พี มาทั้งสองตัวเลยนี่ครับตั้งหกตั้งเก้าเลย เรามาทั้งสองตัว วี ไอ พี นะครับ ก็ถือว่าวันนี้ปังกันมากเนาะนะครับมันมีอยู่ตัวเอฮานอยปกติอย่างเดียวนะครับที่ มันไปเข้าเลขหก นะครับไปเข้าเลขหก ส่วนจุดวินใครนำไปวิน ใครนำไปวินก็เข้า เข้าที่ วี ไอ พี อย่างเดียวนะครับสำหรับชุดวินวันนี้แล้วก็แตกสามตัวด้วยเนาะนะครับตรงๆเลยนะครับถ้าใครวินตามนี้นะครับไม่กลับแต่ของผมมันมากลับนะครับ เพราะว่าผมจับที่เลขหกผมจับที่หกศูนย์ผมก็เลยเอาแปดหกศูนย์แต่ชุดวินมันไล่ไล่ตามนี้นะครับ มันเข้า เลยศูนย์ เห็นไหม เข้าศูนย์ หกแปดนะครับเพราะว่าหกตัวนี้เป็นซ้ำกันด้วยศูนย์ หกแปด มาตรงๆนะครับ ครับใครที่ได้นะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิกและ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ คนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอก็น่าจะประมาณสามร้อย สามร้อยกว่าท่านนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยเนาะ นะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ครับแนวทางเนาะมันก็มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดเนาะวันนี้มันก็ปังมาสองวันแล้วเต็มๆนะครับ กลับมาตามกันต่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะฮานอยพิเศษ นะครับมันเข้าสองรอบแล้วนะครับรอบที่สามก็ให้ เบาๆกันนะครับ พิเศษ เลขเด่นวันนี้ผมให้ที่ แปดกับเก้านะครับ ให้ที่แปดกับเก้า เน้นที่เลขแปดนะครับจับแค่แปดอย่างเดียวนะครับแปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่แล้วก็แปดห้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แล้วก็แปดห้า ครับสามตัวจับให้ชุด สามตัวนี้ผมจับให้ จับให้ชุดเดียวนะครับก็จะเป็น สาม แปดห้า หรือใครจะเปลี่ยนก็ได้เนาะเราก็จะเป็นสามแปดหนึ่ง สามแปดห้า สามแปดสาม สามแปดสี่นะครับ ถ้าท่านจะจับสามตัวนะครับ เน้นในที่เลขแปด ตัวที่ผมชอบตามมาชอบชุด ผมชอบแปดหนึ่งกับแปดห้านะครับ แปดหนึ่งกับแปดห้า แต่แปดสามกับแปดสี่ก็ระวังไว้นะครับเพราะว่ามัน ติดแต้มรวมนะครับแต้มรวมได้สามกับสี่นะครับ บางทีตัวที่ผมเน้นมันอาจจะไม่เข้าก็ได้นะครับ ก็ นะครับ กลับไปต่อที่ ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันด้วยนะครับสำหรับแนวทางของผมนะครับเลขเด่นแปดเก้า คนรวมแล้วประมาณห้าชุดนะครับ ฮานอยปกติ วันนี้เลขเด่น ไว้ที่สี่กับเก้า กับ ให้ที่สี่กับเก้า ผมเน้นให้ที่เลขสี่นะครับ เจาะให้สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้าแล้วก็สี่ห้า สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้า แล้วก็ สี่ห้า นะครับ สี่ชุดนะครับ ส่วนสามตัวจับให้ชุดเดียวนะครับ เก้า สี่ ห้า สำหรับฮานอยปกตินะครับ เน้นที่เลขสี่ ชุดที่สวยก็สองชุดนี้เนาะนะครับสี่เก้ากับสี่ห้า สามตัว เก้า สี่ ห้า กลับไปกันต่อที่ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี เลขเด่นวันนี้ เลขเด่นวันนี้ได้สามกับห้า นะครับสามกับห้าผมเน้นในที่เลขสามนะครับก็จับให้ สี่ชุดเหมือนกัน สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดนะครับ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดนะครับจับไปที่เลขสาม ส่วนสามตัวนะครับ สามตัวผมจับให้ที่ สามตัวแป๊บนึงนะครับ มันได้สามแปดห้าเหมือนกันนะครับ แปดสามห้าขอไปครับ ตัวนี้สามแปดห้าตัวนี้สาม แปดสามห้านะครับ เด่นในที่เลขสามนะครับ โอ้อย่าหวังมากเนาะไอ้สามตัวนะครับบางที นะครับมันก็นานๆมันจะเข้านะครับ วันนี้ก็เข้าที่ วี ไอ พี เนาะนะครับ มันก็สลับกันอยู่ก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำที่ไอ้ฮานอยพิเศษเนาะพิเศษพิเศษเข้าสามตัวนะครับ ก็สลับกันไปนะครับบางทีก็พิเศษบางทีก็ วี ไอ พี บางทีก็ปกตินะครับแต่ปกติชุด ยังยังไม่ยังไม่เข้านะครับ สามตัว ตอนนี้เข้าพิเศษกับ วี ไอ พี แล้วนะครับ เรามาดูแต้มรวม แต้มรวมนะครับ ได้เลขเห็นไหมครับแต้มรวมของผมวันนี้ได้สาม แต้มรวมสามน้อยนะครับ ผมให้รูด สามกับสี่นะครับ สามกับสี่ ส่วนเลขเบิ้ล เก้าเก้านะครับ สามสาม สี่สี่ นี่คือแนวทางสำหรับเลขเบิ้ลนะครับส่วนชุดวิน เนาะชุดวินทั้งหมดนะครับเอามารวมกันคือเลขเด่น ทีนี้ถามว่าผมชอบชุดไหน มันก็ชอบทั้งสองตัวเนาะ มันมีโอกาสมาทั้งสองตัวนะครับ ถ้าถามให้ให้ผมเน้นผมเน้นให้ที่เลขสี่นะครับ อันนี้ผมชอบที่เลขสี่ ชอบที่เลขสี่นะครับส่วน ชุดวินนะครับชุดวิน เลขเด่นมารวมกันทั้งหมดนะครับ แปดเก้าเนาะพิเศษ ส่วนปกติสี่เก้านะครับซ้ำกันที่เลขเก้าก็เอาแค่เลขสี่ ส่วน vip สามกับห้า สาม ห้าไม่ซ้ำ สาม สี่ซ้ำนะครับก็ได้ห้า ห้าตัวนะครับสำหรับ ชุดวินสามนอยนะครับใครเอาไปวิน ทั้งสามนอยก็ได้นะครับพิเศษปกติ vip นะครับส่วนแต้มรวมนะครับใครจะเอาไปรูด ฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดด้วยก็ได้เนาะสามกับสี่นะครับ ครับสำหรับผมวันนี้ก็มีแค่นี้เนาะครับฮานอยนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ